ญ่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็แครอทนิดหน่อยนะคะ แล้วนี้ก็เป็นสับปะรดที่พี่นาได้จากในสวนมานะคะ เพื่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ สับปะรดลงไปผัดด้วยนะคะ สับปะรดที่แล้วเราก็ใส่ต้นหอมของเราลงไปเลยค่ะ ค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ ปาปริก้านะคะพริกหยวกแล้วก็มีแครอทนิดหน่อยนะคะ วันนี้สีสันเอาเนื้อไก่ที่เราหมักไว้ลงไปผัดนะคะ วันนี้พี่นาจะมาทำผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะเพื่อนๆนาไม่รู้ว่าเพื่อนๆเขาจะผัดกันแบบไหนนะคะ นี่คือพี่นาก็จะผัดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็พี่นาก็จะใส่ไก่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็แครอทนิดหน่อยนะคะ แล้วนี้ก็เป็นสับปะรดที่พี่นาได้จากในสวนมานะคะ ผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ผักค่ะ ก็ไก่ของเราก็สุกพอ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ข้าวสวยร้อนๆค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ และส่วนนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกหยวกต้นหอมหัวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะ พอดีพี่นาไปได้สับปะรดในสวนหลังบ้านมานะคะ ก็ไก่พี่นาก็หั่นสวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆสีสันสวยนะคะ สับปะรดลงไปผัดด้วยนะคะ สับปะรดเอาเนื้อไก่ที่เราหมักไว้ลงไปผัดนะคะ วันนี้ ผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ผักค่ะ ก็ไก่ของเราก็สุกพอ วันนี้พี่นาจะมาทำผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะเพื่อนๆ สวยสดงดงามนะคะเพื่อนๆ สีสันสวยนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ ปาปริก้านะคะพริกหยวกแล้วก็มีแครอทนิดหน่อยนะคะ วันนี้สีสัน ผัดเปรี้ยวหวานของเราค่ะ พอประมาณแล้วนะคะ แล้วเราก็มาใส่ผักลงไปผัดเลยค่ะ ก็เป็นพริกหยวกกับ พริกหยวกแล้วก็อะไรนะที่แล้วเราก็ใส่ต้นหอมของเราลงไปเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นาจะมาผัดเปรี้ยวหวานใจนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็แครอทนิดหน่อยนะคะ แล้วนี้ก็เป็นสับปะรดที่พี่นาได้จากในสวนมานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นาจะมาผัดเปรี้ยวหวานใจนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็แครอทนิดหน่อยนะคะ แล้วนี้ก็เป็นสับปะรดที่พี่นาได้จากในสวนมานะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ข้าวสวยร้อนๆค่ะหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะ พอดีพี่นาไปได้สับปะรดในสวนหลังบ้านมานะคะ ก็ไก่พี่นาก็หั่นที่แล้วเราก็ใส่ต้นหอมของเราลงไปเลยค่ะ ค่ะ ไก่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็แครอทนิดหน่อยนะคะ แล้วนี้ก็เป็นสับปะรดที่พี่นาได้จากในสวนมานะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ ซอสนะคะ ซอสของเราก็จะมี ซอสมะเขือเทศแล้วก็สับปะรดลงไปผัดด้วยนะคะ สับปะรด ผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ผักค่ะ ก็ไก่ของเราก็สุกพอเพื่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ และส่วนนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกหยวกต้นหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็แครอทนิดหน่อยนะคะ แล้วนี้ก็เป็นสับปะรดที่พี่นาได้จากในสวนมานะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว หมักเรียบร้อยแล้วนะคะ และส่วนนี้ก็เป็นพริกนะคะ พริกหยวกต้นหอมหัวใหญ่ โอเคนะคะ เราไปทานข้าวด้วยกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ข้าวสวยร้อนๆก็ มาแล้วค่ะ โอเคนะคะ พอประมาณแล้วนะคะ แล้วเราก็มาใส่ผักลงไปผัดเลยค่ะ ก็เป็นพริกหยวกกับ พริกหยวกแล้วก็อะไรนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นาจะมาผัดเปรี้ยวหวาน โอเคนะคะ เราไปทานข้าวด้วยกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ข้าวสวยร้อนๆก็ มาแล้วค่ะ โอเคนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ ปาปริก้านะคะพริกหยวกแล้วก็มีแครอทนิดหน่อยนะคะ วันนี้สีสันนาไม่รู้ว่าเพื่อนๆเขาจะผัดกันแบบไหนนะคะ นี่คือพี่นาก็จะผัดแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็พี่นาก็จะใส่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วหมักเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วส่วนนี้ก็เป็นพริกนะคะพริกหยวกต้นหอมหัวใหญ่ ผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักค่ะ ก็ไก่ของเราก็สุกพอ
ผัดเปรี้ยวหวานนะคะข้าวสวยร้อนๆค่ะ
สับปะรดลงไปผัดด้วยนะคะ สับปะรดนาไม่รู้ว่าเพื่อนๆเขาจะผัดกันแบบไหนนะคะ นี่คือพี่นาก็จะผัดแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็พี่นาก็จะใส่ ซอสหอยนางรมนะคะก็ ซีอิ๊วขาวนะคะซอสฝาเขียวนิดหน่อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาใส่ ซอสนะคะซอสของเราก็จะมี ซอสมะเขือเทศแล้วก็
ผัดเปรี้ยวหวานนะคะข้าวสวยร้อนๆค่ะ
เสร็จแล้วเราก็มาใส่ ซอสนะคะซอสของเราก็จะมี ซอสมะเขือเทศแล้วก็
ผัดเปรี้ยวหวานนะคะข้าวสวยร้อนๆค่ะ
พอประมาณแล้วนะคะแล้วเราก็มาใส่ผักลงไปผัดเลยค่ะก็เป็นพริกหยวกกับ พริกหยวกแล้วก็อะไรนะ ผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่ผักค่ะ ก็ไก่ของเราก็สุกพอ วันนี้พี่นาจะมาทำผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาชวนเพื่อนๆเข้าครัวอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่นาจะมาผัดเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวานนะคะข้าวสวยร้อนๆค่ะ
ก็ ผงปรุงรสนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็ตามสไตล์ของ พี่นานะคะผัดตามสไตล์ของพี่พอประมาณแล้วนะคะแล้วเราก็มาใส่ผักลงไปผัดเลยค่ะก็เป็นพริกหยวกกับ พริกหยวกแล้วก็อะไรนะ
ผัดเปรี้ยวหวานนะคะข้าวสวยร้อนๆค่ะ
พอประมาณแล้วนะคะแล้วเราก็มาใส่ผักลงไปผัดเลยค่ะก็เป็นพริกหยวกกับ พริกหยวกแล้วก็อะไรนะน่าจะสุกไปหน่อยนะคะ โอเคนะคะ เราผัดได้ที่ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ ซอสนะคะ ซอสของเราก็จะมี ซอสมะเขือเทศแล้วก็
โอเคนะคะ เราไปทานข้าวด้วยกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ข้าวสวยร้อนๆก็ มาแล้วค่ะ โอเคนะคะ
วันนี้พี่นาจะมาทำผัดเปรี้ยวหวานไก่ค่ะเพื่อนๆ ผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ผักค่ะ ก็ไก่ของเราก็สุกพอ ตั้งหม้อน้ำมัน เอากระเทียมลงไปผัดเลยนะคะเพื่อนๆผัดกระเทียมหอมหอมแล้วเราก็
เสร็จแล้วค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานของเรานะคะ หน้าตาก็แบบนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ
โอเคนะคะ ของทุกอย่างพร้อมแล้ว เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ